สำหรับผู้ชายมันดูยากเนาะเราไม่อยากเปรียบเทียบแต่ว่า สวัสดีครับผมชื่อเต็มนะครับผมตอนนี้อายุ30แล้วครับ จริงๆเลยคือผมก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เข้าที่ไหนนะเพราะว่าแบบเข้าไปทีก็แบบมันสำหรับผู้ชายมันดูยากเนาะแต่อันเนี้ยคุณหมอเหมือนแบบเรียกว่าอะไรคุณหมอแนะนำดีครับแนะนำว่าแบบเราเป็นผู้ชายอ่ะเขาจะรู้ว่าแบบเราแบบแค่ไหนพอหรือว่าแบบอันไหนมันได้อันไหนมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำเลยถ้าใครแบบว่ากลัวว่าแบบเอ้ยฉันเป็นผู้ชายแล้วแบบจะทำอะไรแบบนี้บ้างได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมเข้ามาให้คุณหมอแนะนำได้เพราะคุณหมอดูแลดีมากตอบได้ทุกปัญหาแล้วก็ยืนยันได้ทุกอย่างปลอดภัยด้วยครับก็คือที่นี่คุณหมอเขาแบบ professional มากนะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างคือใช้ของดีเช็คได้ตรวจสอบได้ทุกอย่างครับปลอดภัยแน่นอน มีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็ต้องนึกออกไหมก็เรียกว่าอะไรตายรังเราไม่อยากเปรียบเทียบแต่ว่าเรารู้สึกดีกับที่นี่มากกว่ารู้สึกว่าแบบเราสบายใจมากกว่า อ๋อตอนแรกคิดว่ายากนะแต่แบบมาง่ายมากเลยอ่ะคือแบบจริงเข้ามาในซอยท่าอิฐเนาะแล้วก็ตรงแล้วก็ถึงเลยไม่ต้องหาอะไรเลยไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเปิด GPS เลยซ้ำ จะรักษาคุณหมอซีแล้วก็ให้คุณหมอดูแลมาประมาณโอ้ย5 ปีแล้วนะ5 ปี6 ปีแล้วมั้งนานแล้วนานแล้วอยู่มานานมากแล้วครับ น่ารักพี่ๆทุกคนน่ารักครับเป็นกันเองไม่ว่าจะแบบว่ามาใหม่มาเก่าทุกคนดูแลดีหมดเปรียบเสมือนญาติพี่น้องอันนี้จริงๆไม่ได้แบบเวอร์แต่ว่าพูดจริงครับ ก็ถ้าจะให้แนะนำนะสิ่งที่แบบจะต้องทำเลยแล้วก็คิดว่าทำแล้วแบบเห็นผลแล้วก็รับประกันแน่นอนว่าหล่อสวยก็คือจะเป็นโบท็อกกับฟิลเลอร์ครับดีจริง ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็รู้สึกเริ่มมีความสนใจอยากจะดูแลตัวเองนะครับเพราะสมัยนี้นะไม่สวยไม่หล่อไม่ได้นะ เราต้องมาดูแลตัวเองนะครับผมจะปล่อยให้โทรมเนี่ยมันไม่ฮิตแล้วนะฮะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ครับไม่เสียค่าบริการในการปรึกษาแบบอยากทำตรงไหนรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาตรงไหน คุณหมอจะแบบแก้เป็นเคสๆไปแบบใครมีปัญหาจุดไหนจุดนั้นนะครับไม่ได้แบบยัดให้ทั้งหมดทุกอย่างนึกออกไหมก็คือแบบ เอาแค่ไหนแค่นั้นเอาเท่าที่มีปัญหาจริงๆครับก็อยากจะให้เข้ามาก่อนปรึกษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ ก็เข้ามาได้เลย